สำหรับวันนี้นะฮะเราจะเป็นการทดสอบระหว่างการประกอบกาแฟ speed bar และ modern style แบบพิลี่พิไลทำกับไม่ทำมันจะมีรสชาติต่างกันอย่างไร flow rate จะต่างยังไงมาดูกันครับผม เราจะลองทำกันแบบพิลี่พิไล modern style ของมันเยอะเหลือเกิน มีทั้งเข็มเกลี่ย distribution มีทั้ง tamper ที่แบบเป็นสปริงนะ การจะวัดกันได้คือขอให้เป็นกาแฟ single origin ด้วยนะ แล้วก็ใช้เครื่องบด single dose นะครับ เราจะได้วัดเวลาว่ามันต่างกันขนาดไหน ถ้ามันเกิด channeling หรือว่าเราไม่จัดเต็มกาแฟให้ดีนั่นเองนะครับผมวันนี้เราใช้กาแฟแดกซันวันนี้เราจะไม่ได้วัดความเร็วนะฮะ ยังไงแล้วการทำแบบ speed bar ยังไงก็เร็วกว่า 20 กรัมครับสำหรับ Double Shot Modern Style นะครับ เราวัดกันเป็น ratio นะครับ ไม่วัดเป็น 18 กรัมออก 2 ออนซ์นะครับ เราใช้รอบหมุน 1,400 รอบต่อนาทีนะฮะ แล้วก็เบอร์บดนี่เรามีเขียนไว้นี้อยู่แล้ว เนี่ยนะครับ 20 กรัมพอดีเป๊ะนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูว่าจะไหลตก 20 กรัมพอดีไหม แต่ละเครื่องของ A4 ไม่เหมือนกันนะครับ เราไปหาเบอร์บดที่มันตรงกับ basket คุณเองด้วยนะครับ บอกเบอร์กันไม่ได้ เวลาเราจะทำอะไรในการทดสอบ 2 อย่างที่เราอยากจะรู้ก็ต้องทำให้ตัวแปรควบคุมเท่ากันหมดเลยนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่ density ของเมล็ดแม้จะเป็น single origin ความหนาแน่นของแต่ละเมล็ดก็ไม่เท่ากันนะฮะ เพราะฉะนั้นเราต้องมีเครื่องบดที่ดีให้มันได้พอดีเป๊ะแบบนี้นะครับผม อยากจะให้มันเป๊ะมากคุณเอานี่ส่วนเข้าไปเลยครับ นี่เอเปโซเขาก็จัดการแล้วมีครบแล้วนะฮะเป๊ะเวอร์ไหมเป๊ะ20 เป๊ะครับ บดแล้วเราก็มา degas ด้วย โอ้กลิ่นดีมาก ถ้าคุณใช้เข็ม degas แล้วคุณก็ต้องใช้ทั้ง2ช็อตเลยนะครับ เพราะนั้นมันจะเปลี่ยนกันนะครับผมเวลาตกนะครับ มาดูการประกอบครับ นี่นะครับค่อยๆทำนะครับ นี่แหละ สิ่งที่เราจะทำให้กาแฟมันสกัดมาได้สม่ำเสมอทั้งหมดนะฮะ จึงต้องมีอุปกรณ์ให้มันครบ ช้าหน่อยแต่อร่อยชัวร์และทำซ้ำได้ชัวร์ครับผม เรียบร้อยครับผม มาดูการสกัดกันครับ ตัวนี้เป็นกาแฟกลางค่อนอ่อนนะฮะ แดกซะนะครับผม ใช้อุณหภูมิ 95 องศาเลย เดี๋ยวเรามาดูการไหลตกของช็อตและเวลากันนะครับผม ว่าเวลามันจะได้เท่าไหร่ครับผม ผมจะใช้แรงบาร์ที่ 3 บาร์ในการ Prefusion 3 ml นะครับ แล้วก็ ramp up ไปนะครับ full extension ที่ 9 บาร์จนจบ 40 ml นะครับผม 3 บาร์ครับผม โอ้โห ดูการไหลฮะ ระยิบระยับครับ ผมบอกเลยว่ามึง perfect shot แน่นอนนะผม ดูการไหลตกนะครับ โอเค ramp up ไป 9 บาร์นะครับผม full extension นะครับผม สวยงามครับผม สวยงามมาขึ้นมาดูช็อตได้เลยครับผม ดูเวลาความเป๊ะเวอร์นะครับผมดูนะครับผมดูเลยฮะดูครับผมจบนะครับผม 40.33 ครับผมตบมือให้ด้วยครับท่านผู้ชมครับผม ผมภูมิใจในสิ่งนี้มากๆครับ แล้วก็ต้องบอกกับท่านผู้ชมว่าแดกซะสิ perfect 40.33 บอกเลยว่าอร่อยแน่นอน ว้าว พยายามฝึกนะฮะในการดมแล้วก็ชิมด้วย บางครั้งอ่ะเราวัดกันที่การดมเสร็จแล้วเราชิมแล้วมันอร่อยเราก็จำ database นี้ไว้แล้วต่อไปเราอ่ะแค่ดมเราก็รู้แล้วว่าช็อตแม่งอร่อยแน่นอนนะครับ โอ้โหสดชื่นฉ่ำนี่มันคือศูนย์กลางรวมแบบ ระหว่าง acidity แล้วก็ body ความหวาน sweetness มันครบครับผมในเบอร์นี้เลยจัดไปครับผม และคราวนี้เราจะมาลองดูกันว่าถ้าเราไม่จัดการกาแฟแบบเนี้ยบๆแบบนี้นะฮะแค่กาแฟตกมาปุ๊บเสร็จเคาะๆหน่อยแล้วก็ tamp เลยเหมือนสมัยก่อน speed bar ดูซิว่ารสชาติกาแฟและการไหลตกจะเป็นไงเรามาดูคุกกี้กันก่อนเลยดีกว่าว่าคุกกี้ของมันหน้าตาเป็นอย่างไรถ้ากดเนี้ยบขนาดนี้มาดูกันครับ ฝัดน้ำนี้นะครับผม อย่างนี้เลยนะครับเอาแห้งเป็นฟองนะครับผมเนี่ยนะ ฟอดแล้วนะฮะมาดู เดี๋ยวเรามาวินิจฉัยคุกกี้กันหน่อยนะครับผมเชิญฮะ มาดูตรงนี้ เรามาดูกันฮะคุกกี้ที่ออกมานะครับหน้าตาจะเป็นอย่างไรนะ ดูจากผิวทั้งหมดนะฮะมันไม่มีสีตรงไหนกระดำกระด่างเลยนะฮะ เปิดออกมาครับผม เห็นไหมครับเนื้อจุดทุกจุดก็คือสีเท่ากันหมดเลยมันสกัดได้ดีอ่ะครบอย่างเงี้ยถูกต้อง ถูกต้องเนี่ยไม่มีจุดไหนด่างดำเลยต้องแบบนี้ คราวนี้ลองดูครับไม่จัดการกาแฟให้ดีเลยอ่ะเป็นยังไงจับไปเพราะฉะนั้นแก้วต่อไปเราก็ทำทุกอย่างให้เหมือนกันตัวไปควบคุมทุกอย่างให้เหมือนกันเพราะยังไงแล้ว density ของเมล็ดแม่งก็ไม่เท่ากันอยู่แล้วครับท่านผู้ชม แต่ถ้าไม่มีใครวัดอะไรให้คุณเลยใครจะวัดให้คุณล่ะครับก็ครูนี่แหละพูดง่ายๆก็กูนี่แหละ จัดไป20 กรัมพอดีเป๊ะเวอร์นะครับผมแล้วก็ตอนนี้เราก็บดเหมือนเดิมเลยนะครับตอนนี้เราใช้เบอร์บดอยู่ที่18 คลิกเท่ากันตลอดนะครับผมย้ำว่า18 คลิกนะฮะของแต่ละเครื่องไม่เหมือนกันนะครับไม่ว่าคุณจะใช้ bucket ที่ต่างกับครูเฟืองที่ต่างจากครูนะฮะรุ่น gen ที่ต่างจากครูเบอร์บดใช้ด้วยกันไม่ได้คุณต้องไปหาเองนะครับหาเองไม่ไหวมาเรียนครับผมเรามีสอนหมดเลยนะฮะให้ทำซ้ำได้และทำให้แตกต่างจากมาตรฐานได้ครับผม โอเคจัดไป ดูนะครับปกติแล้วได้มาปุ๊บไม่ทำอะไรเลยนะเมื่อกี้เกลี่ยแค่ degas เฉยๆนะแล้วประกอบเลยครับดูกันครับผมมาดูนะครับ สมัยก่อนไม่มีนี่ด้วยลืมไปอย่างนี้ครับผม มา โอเคเรียบร้อยอ้าว โอ้สวยเรียบดีเอามา อย่าอร่อยเฉยอย่าอร่อยเฉย <laughs> ขอย่างไป พร้อมนะครับผม จับตาดูช็อตให้ดีนะฮะ3 บาร์ครับผม เห็นไหมครับ การเกิด channeling เห็นชัดเจนนะฮะ ว่า ตัวที่สกัดอ่ะมันก็จะอยู่แค่ตรงนั้นก่อนนะ เห็นไหมการเรียงตัวของกาแฟมันไม่ดีอะว่าง่ายๆอ้าวดูเห็นไหม ตรงนั้นสีคล้ำอีกตรงนึงสีอ่อนนะครับมันก็จะมีทั้ง over และ under ในแก้วเดียวกันนั่นเองนะครับเอาโอเฮก จัดไป โอเค40จบ37เวลานานกว่าเดิมด้วยครับผม เห็นจากช็อตเลยกายภาพของช็อตคือมันออกมาไม่พร้อมกันอ่ะมีทั้งสีเข้มและสีไม่เข้มอ่ะนะครับ เดี๋ยวลองชิมดูครับจบที่อร่อยหรือเปล่า สุดท้ายไม่อร่อยเฉยมีความแตกต่างระหว่างรสชาติ <laughs> บาบอ มากลิ่นก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะฮะเชิญ คือ body มันหายรสชาติของ character มันได้นะแต่ว่า body มันไม่เต็มอ่ะทั้งที่จบ37อ่ะมันควรจะมี body มากกว่า33ด้วยซ้ำแต่มันมีความแบบไม่ balance เลยครับที่พูดกันตรงๆเลยนะ กินได้ใส ถือว่าเสิร์ฟได้แหละแต่ว่ามันไม่ครบอะครับ มาดูตอนฝัดน้ำฮะสังเกตได้เลยนะฮะที่เราชิมนะฮะกลิ่นก็น้อยลงนะฮะ body ก็หายด้วย แต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่อร่อยมากเลยนะเสิร์ฟได้ครับ แต่มันแค่ไม่ครบองค์ประกอบเท่านั้นเองของรสชาติอะที่มันควรจะเป็นในเวลา37นะ ฝัด2รอบให้ด้วยแห้งๆเลยมาดูกันครับผม ดูหน้ากาแฟก่อนนะฮะเห็นไหมความการสกัดสูงต่ำก็ไม่เท่ากันแล้ว ผิวมันไม่เนียน เรามาดู มาดูความสูงต่ำด้วยเนี่ยมีความเบี้ยวด้วยเห็นไหมครับ โอเคปึ๊บ ดูมีความสูงต่ำแบนไม่เท่ากันนะฮะ น้ำไม่ค่อยขังเท่าไหร่ เพราะว่าถือว่าแทมมันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งอะแต่ที่สำคัญเลยอะความหนาแน่นในการอัดของกาแฟแต่ละชั้นนะไม่เท่ากันแน่นอนนะครับเห็นจากการไหลก็รู้แล้วนะครับนี่แหละเขาเรียกว่าเกิด channeling ครับผม มีผลกับรสชาติจริงๆครับอยากให้อร่อยซ้ำอร่อยชัวร์แก้สูตรได้ทำตามมาตรฐานของร้านได้คุณควรจะจัดการกาแฟให้เนียบครับผมรู้แต่ไม่ทำดีกว่าไม่รู้เลยแล้วทำอะไรโม้ซั่วไปหมดนะฮะแล้วก็ทำซ้ำไม่ได้เพราะฉะนั้นให้ความรู้นำทางความอร่อยครับที่ Oka Cafe กาแฟเป็นเรื่องสนุกได้นะครับและก็แดกซะแซ่